สำหรับดิฉันนะคะ คนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็ดเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ความขี้เหร่ในขณะที่ถ้าเป็นหงส์เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของความสวยงามอย่างนี้หรือเปล่า แต่สำหรับดิฉันแล้วไม่ว่าจะเป็นเป็ดหรือเป็นหงส์ก็มีความงามและสวยงามในแบบของตัวเองนะคะ ดิฉันก็เลยเอามาเป็นคอนเซปต์ในการถ่ายรูปครั้งนี้ว่าเจ้าหญิงหงส์ขาวค่ะ คือสวยงามในแบบของตัวเองนะคะ
ไหนๆก็เป็นฟาร์มนี้เป็นของลุงแล้ว wannabe ก็ให้ลุงถ่ายคนแรกไปก่อน เฮ้ยเป็ดขี้เป็ดขี้ เป็ดขี้
ไม่ใช่พี่ก๊อฟนะ อีมดอะถ่ายเหลวมากคราวนี้ไม่ดีเลย ถ้าจะให้ภาพดีต้องให้ตลกมาถ่าย เป็ดเชิญยิ้ม หมายถึงพี่ก๊อฟ เป็ด ที่แบบสโนไวท์แต่ว่าเป็นสโนไวท์ตายแล้ว
ว้า
มันเฉาแล้วไหมนะ เอาหัวซบเหรอคะ มาทางนี้เลยค่ะ ซบอยู่นี่ค่ะ ถ้ามาทางนี้ไม่ใช่เป็ดจบนะคะ
เป็น
บัตรจบค่ะ
มึงนั่นแหละค่ะ
ออกค่ะ
มึงเราเป็นเป็ดได้ไหมกลับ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  กลับกลับกลับ
แต่เคยได้ยินมาเป็ดไม่จิก
อะไรห่านจิกโอ้ยนั่นอีเป็ดนี่อีเปรต
ห่านจิก อุ๊ย แม่ glow in the dark ได้ปะ
ดีเอา
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย เราอะ
ดีมันดีเลยนี่คิดแหละ
ไม่ต้องเราอะส่งเสริมคนอื่นในทางที่ผิดนะ คอนเซปต์ของดิฉัน glow in the dark ค่ะ เพราะว่าดิฉันจะส่องสว่างแม้กระทั่งว่าอุ้มเป็ดอยู่ก็คือ glow in the dark ค่ะ
อย่างที่เขาบอกนะคะ สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรได้ดังใจสักอย่างนะคะ เละๆเทะๆนะคะ
แกกระเทยก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จริงค่ะ แค่กระเทยก็วุ่นวายมากพออยู่แล้วค่ะ และนี่ดูสิครับ กระเทยน่ากลัวขนาดไหนคะ เป็ดเห็นนะคะ เป็ดยังขี้แตกขี้แตนเลยนะคะ
จ้า
ฉันดูจะกินมันเหรอ ฉันไม่ได้จะกินมันเลยนะ
แม่ก็เมื่อก่อนแม่ล่าเป็ดล่าไก่อยู่แล้วอะแต่อีจุมตอนนี้เหมือนเทปอันนั้นแหละ
อะไร
ที่นั่งตายอดตายอยากอะ
อ๋อถ้าละแหนงเหรอ ใช่เขาซ้อมอุ้มเขาซ้อมอุ้ม
ไหนเป็ดไม่เห็นมีเป็ดเลยมึงโพสอะไร
ไม่รู้โพสต์ไปก่อนเผื่อว่าไถ่เป็ด
เขาซ้อมอุ้มเขาซ้อมอุ้ม
เป็ดทิพย์
ทันโทษค่ะเป็ดหรือชุดนางโชว์คะเปลี่ยนสีขนไปได้เรื่อยๆนะคะอุ้ยดูเป็นมิตรจังเลยอ่ะ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะหาสิเพนยาเหรอ
ความฝันการเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยความจริงก็คือทุรักทุเลมากเพราะทำไมนอกจากไม่ได้รักสัตว์แล้วสัตว์ก็ไม่รักเราค่ะ ตัวนี้นางดีนะนางโพสได้อยู่นะ
ตัวนี้เชื่องนะตัวนี้ เอ้ย
ตัวนั้นเชื่องนะตัวนี้ชั่วนะ
ตัวนี้ชื่อว่าตัวนี้ แป๊บหนึ่งถ้าโพสมึงเนี่ยมึงจะถ่าย100 รูปเลยเหรอกับอีกท่านั่งเนี่ยฮะ
พี่ลูกเกดบอกว่าถ้าเกิดว่าท่าไหนดีแล้วก็ให้ทำท่านั้นไปเรื่อยๆ
หรอ
งั้นเปลี่ยนเถอะ งั้นเปลี่ยนเถอะ
เพราะว่าพี่ลูกเกดก็ไม่ได้บอกว่าดีแล้ว
ใช่ฮะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าไม่มีใครหยิบ story ตอนที่น่าเกลียดมาถ่ายรูปเลยนะคะ เอามาเป็นตอนท้ายแล้วนะคะ ที่เรากลายเป็นเป็ดที่สวยงามสง่างามแล้วนะคะ เหมือนกับในนิทานนะคะคอนเซปต์ของเจนนี่ก็เลยใช้ชื่อว่า Beauty at the End ค่ะ แป๊บนึงนะ อีแม่ถึงขั้นเดินมา1 กิโลเมตรเพื่อมาด่า
ธรรมดา
สวยตอนจบเป็นศพมาตลอดค่ะคอนเซ็ปต์น้องสาว
แต่ภาพนี้เห็นแล้วปุ๊บรู้เลยว่ามี duck นะคะ
หรอยังทำไมคะ
duck ตีหัวค่ะอยู่ตรงหน้าปากซอยนะคะต้อง duck ตีหัวค่ะ
ชุดวิบวับนะคะแต่หน้าวิปโยคมากเลย
ค่ะ <laughs> ขาไม่ลอยนะคะน้องสาวขาติดพื้นนะคะขาลอยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบชีพจรใดๆอีก
เขาดูออกด้วยว่าน้องสาวขาลอยโอ้
โอ้ยเป็ดเชิดมากเลยอ่ะ
น่าเป็ดเชิดมากเหมือนนางแบบเลยค่ะ
เป็ดเชิดแต่นางแบบชั่วมาก
เป็ดเชิดแต่นางแบบ มากค่ะ
เดี๋ยวขอเอารูปไปโปรโมทงานหน่อยนะ
งานอะไรคะ
งานอะไรคะ
งานชิงเป็ด
ก็พี่ชิงเปรต
โชคดีถ่ายกับคอเป็ดนะคะถ้าน้องสาวถ่ายกับคอห่านละแย่เลย
ค่ะ ตอนแรกเมื่อกี้ลุงลีถามว่าหรือจะเปลี่ยนเป็นห่านครับรีบบอกเลยไม่เอาห่านค่ะเพราะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นส้วม
เดี๋ยวว่าแต่ไม่เอาห่านเลยค่ะตอนนี้นางแบบก็คือไม่เอาแล้วค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพคู่นะคะ
รักอะไรคะ
คู่อะไรคะ
ผีเปรตค่ะ ผีเป็ด
เป็ด
เขามีแต่เมนูเป็ดปักกิ่งนะแต่พอพี่เจนนี่เป็ดปักทูบเลยค่ะ
ปกติเป็นเป็ดพาโล้เนาะ
หมายถึง ค่ะ
อันนี้เป็นเป็ดพาสวดค่ะ ปกติเป็นเป็ดผัดกะเพรานะคะอันนี้เป็นเป็ดผัดกะผีนะคะ
ค่ะ อ๋อได้อันนี้มันหันพอดีเอาดีดีอันนี้ดีมุมนี้ดี
อุ้ยเป็ดจือปากด้วย
ไม่เป็ดกลัวจนปากสั่นเลยค่ะ
มาค่ะได้เวลาเฉลยรูปกันแล้วนะคะ
ไหน
ซึ่งอันนี้ที่เราถ่ายรูปกันในคอนเซปต์ Ugly Duckling นะคะ ดูรูปแรกของน้องเจนนี่ค่ะ
อุ้ยสีเขาสวยนะ
fierce มากแม่
สีเขาสวยนะเป็นสีเขียวตัดกับสีดำ
สวยไหมแม่
เออใช่
สง่านะ
ฉันว่าสวยฉันว่ามันแบบมันตัดกันดีอ่ะสีมันดีอ่ะ
กำเป็ดแน่นเลยอ่ะมือซ้ายกำเป็ดแน่นเลยอ่ะเป็ดก็คือดิ้นไม่หลุดเลยค่ะ
เออ
ของอีจุมก็สวยนะ
สวยนะ
แล้วกูบอกว่าปอนทำไมหน้ากูมันเศร้าอย่างนั้นน่ะอีปอนบอกว่าเดี๋ยวทำได้กูไม่เห็นยิ้มมากขึ้นเลยอ่ะ
การทำให้หน้าเศร้าไม่เราไม่เศร้านี่มันไม่ใช่เปล่าวะ
มันไม่มีใครหน้าเศร้าเท่าเป็ดหรอกค่ะตอนนี้ค่ะ
แต่เป็ดเธอดีนะเป็ดเธอสวย
เป็ดยายกอได้มีความ fierce มีความแบบเฮ้ยแบบโพสอะ
เหมือนชุดปาดไหล่เลยนะมอยไกลอ่ะเหมือนแบบว่ามีหัวเป็ดโผล่มาข้างเหมือนเป็นชุดเดียวกันอ่ะ
จริงเก๋ๆเหมือนเป็นชุดกูตู
ไม่ใช่ชุดกูตูชุดกูเฉย อุ้ยพี่กอฟเขาอุ้มด้วยความนุ่มนวลเนาะ
ไม่เหมือนแม่ยืนอยู่แล้วขาจมลงไปในดินน่ะ
<laughs>
อุ้มด้วยความนุ่มนวลสิเพราะว่าอุ้มรอบแรกอะเป็ดก็ขี้แตกไปเลยอะค่ะตกใจอะค่ะ
ไม่มันคิดว่ามันนั่งสบายมันก็เลยแบบว่าเออปล่อยออกมาหรือเปล่า
อ๋อเหรอเหมือนมันคิดว่านั่งอยู่ในสุขภัณฑ์ชั้นดีอย่างเงี้ยหรอก็เลยเออขี้ดีกว่าอย่างเงี้ยหรอ
อืม ใช่ข้างหน้าคือเป็ดข้างหลังคือห่านก็เลยอยู่ตรงคอห่านก็เลยขี้ซะเลย
น่ากลัวมากซึ่งรูปชุดนี้นะคะเราใช้วิธีเปิดโหวตทาง Facebook Fanpage เทยเที่ยวไทยนะคะไปดูกันค่ะว่ารอบนี้มงจะลงที่ใครนะคะ แสดงความยินดีกับก๊อตจิค่ะ
เย้ อยากจะขอบคุณนะคะทุกคนที่โหวตนะคะแล้วก็ขอโทษเป็ดด้วยค่ะ
ได้ค่ะสำหรับชัยชนะครั้งนี้นะคะเราก็ขอฉลองให้ก๊อตจิด้วยการเสิร์ฟเป็ดปักกิ่งค่ะ
ไปเลยเป็นตัวที่อุ้มด้วยนะ